ลูกเป็ดบาบารี่ ตอนนี้อายุ ยี่สิบแปด วันแล้วค่ะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว สีขาว ห้า ตัว สีเทา หก ตัวค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ น้องๆเขาร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มาก หากินเก่งเก่ง หากินทั้งวันไปเป็นฝูงไปเป็นทีมเวิร์ก หากินมัดมือยังไม่คัก ต้องมากินกล้วยดิบต่อ โอ้โห เลี้ยงง่ายจริงๆ กล้วยดิบ กล้วยสุก ข้าวก้นหม้อ น้องๆเขาชอบมากเลยค่ะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ นี่ข้าวเปลือกอาหารเสริม พร้อมย้ายบ้านค่ะ น้องเป็ดอยู่ที่ตำบลม่วงหวาน อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรีค่ะ น้องหนูเขาตัวแน่นตันตึบ พ่อเขารูปหล่อ แม่เขานางงามสีดำ เอาไปเลี้ยงดูปูเสือไม่ผิดหวังจริงๆเลยค่ะ ตัวเท่าไหร่คะ ตัวละห้าสิบบาทค่ะ